มาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนิทกันกับเป็นเพื่อนฝูงกัน
ก็ฝากพี่น้องประชาชน
นะแกผมผมเจอ มหาสมปองในหลายครั้งนะฮะท่านเป็นคนอารมณ์ดี นะ ความสามารถของของท่านก็คือว่า นะสามารถนำธรรมะ มาย่อยมานำเสนอให้ประชาชนสนใจธรรมะ เพราะว่า โดยทั่วไปถ้าพระเทศเนี่ย ญาติโยมโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ก็ไม่อยากจะดู นะครับแต่ถ้าเป็นมหาสมปองเนี่ย คนก็อยากจะดูเพราะอะไรเพราะแกมีมุกตลก นะแทรกตลก นะครับพอมีตลกปุ๊บคนรุ่นใหม่ก็สนใจที่จะฟังเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ นะครับก็เป็นพวกพระ ธรรมะสายฮาก็เป็นเรื่องที่ดีนะ นะครับ แต่ช่วงหลังๆนี่แกก็มาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง นะ นะมาแซะรัฐบาลมาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเช่นแซะว่าเอองบประมาณ นะครับนะนะทำไมเอาไปซื้อซื้อเรือดำน้ำนะจะไปรบกับใคร ทำไมไม่เอามาซื้อวัคซีน นะครับเอ่อ นะครับเพื่อจะนำมารักษา พี่น้องประชาชนอะไรทำนองนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวนะจริงหรือเท็จยังไงไม่แน่ใจ ผมอ่านข่าวเนี่ยประมาณนี้ แต่ผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะเห็นติดตามข่าวทำนองว่าท่านมาแซะรัฐบาลทำนองว่าเอองบประมาณ มีจำกัด นะไม่ควรเอาไปซื้อเรือดำน้ำไม่ไม่ควรเอาไปซื้ออาวุธ ไม่รู้ว่าจะไปรบกับใคร นะเอาเงินมาซื้อวัคซีน รบกับโควิด ดีกว่าอะไรทำนองนี้นะเท่าที่ผมติดตามนะรู้สึกว่า จะไปในแนวนั้นนะพี่น้องประชาชนบอกหัวเราะหน่อยครับ ได้ครับ <laughs> หัวเราะใครวะเนี่ย แต่ไม่หัวเราะหลวงพี่สมปองนะเพราะผมกับท่านสนิทกันดี นะ ผมชื่นชมท่านตลอด นะครับแต่ไม่รู้วันนี้จะโดนสึกหรือเปล่าเพราะดูแนวโน้มแล้วเหมือนทำนองว่า จะมีการสอบสวนพระมหาสมปองบางคนบอกต้องจับสึก นะครับ นะบางคนบอกต้องจับสึกอะไรทำนองนี้ เพราะว่าชอบแซะลุงตู่แซะรัฐบาล นะมีงบไม่ซื้อวัคซีนไปซื้อเรือดำน้ำ นะครับ นะอะไรทำนองนี้แหละครับแต่เนี่ยที่ที่ท่านโดนนะครับเท่าที่ผมตามข่าวนะจริงหรือเท็จไม่รับรองไม่ยืนยันข้อเท็จจริง นะครับ นะครับวันนี้มติมหาเถรสมาคม ก็มีมติว่าการแสดงความคิดเห็นของหลวงพี่ มหาสมปองนั้น ไม่เหมาะสม ทำให้คณะสงฆ์เสื่อมเสีย นะครับ นะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์กิจของสงฆ์คือการ เผยแผ่ พระธรรมวินัย การบิณฑบาตอะไรต่างๆเขาว่าไปแต่พระมหาสมปองสมปองมีการ แสดงความคิดเห็น กันแนะกันแหนรัฐบาลอะไรทำนองนี้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็มีมติว่าอ่ามันไม่ใช่กิจของสงฆ์ ว่าประพฤติตนไม่เหมาะสมไปยุ่งเกี่ยวกับการเมือง นะครับนี่ประเด็นแรก ที่ หลวงพี่สมปองแกโดนไป นะครับ นะก็ฟังแล้วก็เป็นห่วงหลวงพี่นะ ไม่รู้ว่าหลวงพี่จะโดนจับสึกหรือเปล่าหลวงพี่คง นั่งดูรายการทนายคลายทุกข์ผมน่าเชื่อว่าแกน่าจะเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์จุกรู จุกรู นะ พระมหาไพวันก็บอกถวายกำลังใจให้ หลวงพี่สมปอง พระมหาไพวันก็ไม่รู้วันข้างหน้าจะรอดหรือเปล่า นะเมื่อ มหาสมปองไม่รอดมหาไพวันก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า นะพระมหาไพวันแกก็ชอบพูดอะไรของแกไป หลายๆเรื่องวิจารณ์อะไรต่างๆเยอะ นะศัตรูก็เยอะ นะ นะครับ ก็เป็นห่วงทั้งหลวงพี่ไพวัน หลวงพี่สมปองนะครับ ก็ยังไงเอาตัวไม่รอดนะครับเอาตัวให้รอดให้รอดให้รอดก็เป็นกำลังใจ นะครับ นะนะยุคนี้เขาบอกว่าเป็นพระ วิจารณ์การบ้านการเมืองไม่ได้ นะครับ แต่หลายๆคนก็บอกว่าหลวงพี่สมปองเนี่ยแสดงความห่วงใยประเทศชาติเรื่องการฉีดวัคซีน เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย ในฐานะพระก็เป็นประชาชน คนหนึ่งตามรัฐธรรมนูญ นะครับ กันแนะกันแหนรัฐบาลไม่ได้หรือนะครับหลายๆคนเขาก็แสดงความคิดเห็นพี่น้องคิดอย่างไรครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับรายการประเภทการเมือง แทบจะไม่มี พื้นที่ว่างแล้ว นะพระเจ้าวันนี้ก็เดือดร้อนแล้วครับ นะครับนะก็ โดนตรวจสอบสอบสวนแล้ว นะครับหลวงพี่ก็จะลำบากจะพูดถึงบ้านเมืองไม่ได้ จะพูดถึงเรื่องวัคซีนไม่ได้จะวิจารณ์การทำงานรัฐบาลก็ไม่ได้ บอกว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ ส่วนตัวผมมองว่าพระคือประชาชน น่าจะมีเสรีภาพ นะครับในการแสดงความคิดเห็นเพราะรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระ นะครับห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในต่างประเทศ นะครับเราก็เห็นพระประท้วง พระแสดงความคิดเห็นทางการเมืองก็เยอะ สมัยก่อนก็ พระพุทธอิสระ นะครับรู้จักไหมครับพระพุทธอิสระ สมัยนั้นก็ไม่เห็นสำนักพุทธ ไปดำเนินการอะไรกับ ท่านพุทธอิสระ นะครับ นะ หรือพี่น้องคิดว่ายังไงสมัยก่อนนี้ท่านพุทธอิสระท่านก็นำขบงขบวนนำประชาชนไปเรียกร้องประชาธิปไตย นะครับมีใครดำเนินการกับท่านพุทธอิสระหรือไม่ นะครับนะนะฮะ นะครับอันนี้ก็พี่น้องประชาชนเขาตั้งคำถามนะผมไม่ได้ถามเองนะ สมัยพุทธอิสระมีใครไปดำเนินคดีบ้างหรือไม่ สำนักพระพุทธศาสนา มีการดำเนินการอะไรกับ นะท่านพุทธอิสระหรือไม่ นะ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ว่าวันนี้ทำไมมีการดำเนินการกับมหาสมปอง นะครับแล้วคิวต่อไปมหาไพวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ตั้งคำถามพี่น้องคิดว่าอย่างไรคิดว่าการบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎระเบียบของมหาเถรสมาคม นะพี่น้องเขาถามว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่พี่น้องคิดอย่างไรครับผมไม่รู้ครับ สังคมก็ตั้งคำถามถามไปยังสำนักพุทธ ถามไปยังมหาเถรสมาคม ถามไปยังรัฐมนตรีที่ดูแล นะสำนักพุทธ ดูแลพระว่าทุกวันนี้เป็นการเลือกปฏิบัติไหม พระองค์ไหน นะแซวรัฐบาล โดนสอบ พระองค์ไหนเชียร์รัฐบาลจะโดนสอบไหมเช่นบอกว่าโอ้ยลุงตู่เป็นคนเก่งลุงป้อมน่ารัก ถ้าพูดแบบนี้จะผิดพระธรรมวินัยไหม นะครับเวลานายกไปตามวัดตามอะไรต่างๆเนี่ยพระก็อวยพรขอให้นายกอยู่นานๆเป็นนายกตลอดไปแบบนี้ต้องโดนสอบไหมครับ เพราะถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองยกยอปอปั้นนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ถือว่าใช่กิจของสงฆ์ไหม นะนายกไปทำบุญไปอะไรต่างๆหลวงพ่อ ให้พรให้อะไรต่างๆบอกนายกบริหารประเทศดีแล้วดียอดเยี่ยมกระเทียมดอง เป็นนายกที่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีใครเก่งเกินท่านนายกแล้ว นะเปรียบเหมือนเทวดามาเกิดสมมติเกิดพระพูด พระเชียร์รัฐบาล พระชื่นชมรัฐบาลรัฐบาลเชิญพระไปเทศพระก็เชียร์รัฐบาล เป็นคนเก่ง นายกเป็นคนเก่งลุงป้อม เป็นคนเก่งรัฐบาลรัฐมนตรีเก่งทำดีที่สุดอะไรต่างๆ แบบนี้ถือว่ากิจของสงฆ์ไหม นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากว่า ถ้าพระพระแซวรัฐบาลแซวลุงตู่ ไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วพระที่เชียร์รัฐบาลเป็นกิจของสงฆ์ ก็มีอยู่เนี่ย เปิดทีวีดิ นะเปิด เฟซบุ๊ก นะลองเปิดดูมีพระ นะครับนะเอ่อนะครับมีพระที่เป็นไง เชียร์รัฐบาลก็มี ออกนอกหน้าเลยก็มี นะครับเอ่อแบบนั้นน่ะกิจของสงฆ์ไหมเชียร์รัฐบาลเนี่ย ถือว่ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองไหม นะครับ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนกัน นะครับทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะกราบเรียน ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็รายการเราก็พูดกลางๆครับ พอพูดเอียงหน่อยก็เป็นไงตรวจสอบตรวจสอบโอ้วัน